สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูสิริสุดาคณะสิริวงศ์แล้วนะคะ กับการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันนะคะ ก็จะพูดเรื่องความสำคัญของการวิเคราะห์เรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ต่อเลยนะคะ คุณครูขอให้เรียนตั้งใจฟังคลิปนี้และตอบคำถามของคุณครูด้วยนะจ๊ะ เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ค่ะ ความสำคัญของการวิเคราะห์เรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็ก็คือนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของของวิธีการทางประวัติศาสตร์ในขั้นตอนต่างๆมาแล้วนะคะอ่าส่วนขั้นตอนในการวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์เรื่องราวเนี่ยเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะคะนับว่ามีความสำคัญเป็นลำดับต่อมานะคะ เพราะถ้านักเรียนดำเนินการศึกษาในขั้นตอนการวิเคราะห์ได้ไม่ดีก็อาจจะส่งผลทำให้ขาดความเข้าใจในเรื่องราวนั้นๆได้อย่างชัดเจนนั่นเอง ดังนั้นขั้นตอนการวิเคราะห์เรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์จึงมีความสำคัญมากดังต่อไปนี้จ้า ข้อหนึ่งนะคะทำให้นักเรียนนะคะมีความคิดรอบคอบค่ะเพราะจะได้ศึกษาข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงจากหลายๆด้าน เช่น ในยุคจักรวรรดินิยม เหตุใดไทยจึงรักษาเอกราชไว้ได้เมื่อเทียบกับอีกหลายประเทศ บางคนอาจจะอธิบายง่ายๆว่าไทยโชคดีคำอธิบายอย่างนี้นะคะไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะอาศัยแต่โชคโดยไม่ทำอะไรเลยนะไม่ได้นะจ๊ะ แต่เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ต้องอาศัยคำอธิบายที่มีเหตุผลมีความน่าเชื่อถือมากกว่าโชคดี หากนักเรียนศึกษาเกี่ยวกับผู้นำหรือคือพระมหากษัตริย์ เปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านที่สูญเสียเอกราชก็จะพบความแตกต่างหลายประการด้วยกันค่ะ ยิ่งพิจารณาถึงพระราชกรณียกิจต่างๆ แล้วก็จะพบความแตกต่างมากขึ้นนั่นเองนะคะ ผู้ที่เรียนประวัติศาสตร์ถ้าได้ใช้ความคิดหาเหตุผลจากข้อมูลต่างๆ รวมทั้งพิจารณาประเด็นแวดล้อมต่างๆที่เกี่ยวข้องก็จะทำให้นักเรียนมีความคิดรอบคอบ มีเหตุผลและไม่เชื่ออะไรง่ายๆนั่นเองค่ะ อันที่สองค่ะทำให้นักเรียนมีความสามารถในการแยกแยะเรื่องราวได้ดีค่ะ เพราะเมื่อศึกษารวบรวมข้อมูลจากหลักฐานต่างๆ แล้วนักเรียนต้องมาแยกแยะประเด็นต่างออกเป็นสาเหตุเรื่องราวหรือเหตุการณ์ ผลของเหตุการณ์ให้ชัดเจนรวมทั้งแยกแยะความเห็นของนักประวัติศาสตร์ที่สำคัญสำคัญว่ามีเหตุมีความเห็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะอ่านักเรียนเนี่ยจะต้องพยายามแยกแยะประเด็นต่างๆนะคะ ว่าข้อใดน่าจะถูกต้องที่สุดโดยมีหลักฐานที่น่าเชื่อถือมาสนับสนุนด้วยนะคะ อันที่สามค่ะทำให้นักเรียนมีความสามารถในการรวบรวมข้อมูลและจัดหมวดหมู่ข้อมูลนั่นเองค่ะ เพราะเมื่อแยกแยะข้อมูลเป็นประเด็นต่างๆ แล้วนักเรียนต้องนำข้อมูลที่ค้นคว้าจากหลักฐานหลายๆแหล่งมารวมให้เป็นประเด็นความเห็นหรือตามข้อสรุปของนักเรียนเองนั่นเองนะคะ อันที่สี่ค่ะทำให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเองค่ะ เพราะเมื่อมีการวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลดังกล่าวแล้วนะคะ จะทำให้นักเรียนมีความคิดใหม่เกิดขึ้นว่าประเด็นต่างๆในเรื่องราวเหตุการณ์ที่ควรจะเป็นเป็นอย่างไรทำให้นักเรียนใช้เหตุผลใช้ความคิดในการเรียนประวัติศาสตร์มากกว่าการท่องจำขณะเดียวกันก็ทำให้นักเรียนเปิดใจกว้างเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นอีกด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ขั้นตอนวิธีวิเคราะห์เรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในวิธีการทางประวัติศาสตร์จึงมีความสำคัญมาก ถ้านักเรียนฝึกฝนให้ดีจนเกิดความชำนาญนะคะ ไม่เพียงแต่จะทำให้เกิดประโยชน์แล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์แล้วก็มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของนักเรียนด้วย เช่น การรับรู้และเชื่อข้อมูลข่าวสารทุกวันนี้ข่าวสารแบบเยอะมาก every อืม a lot of มากเลยใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจะเสพข่าวหรือเสพข้อมูลอะไรต่างๆ เราก็ต้องมีวิจารณญาณนะคะ การเลือกซื้อสิ่งของเครื่องใช้โดยมีการเปรียบเทียบทั้งคุณภาพราคาและคุณค่าการใช้สอยเป็นต้นค่ะ การเรียนประวัติศาสตร์ไม่ได้มีเฉพาะมีประโยชน์เฉพาะประวัติศาสตร์อย่างเดียว แต่ทำให้เราเนี่ยเป็นบุคคลที่ อ่ามี การคิดแยกแยะ การคิดเอ่อมีวิจารณญาณได้ด้วยนั่นเองนะคะ อ่า อ่าทีนี้เรามาดูกรณีตัวอย่างในการศึกษาเรื่องราวเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ค่ะ เราจะศึกษาอะไรบ้างนะคะ อ่านักเรียนสามารถนำวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ มาศึกษาเหตุการณ์เกี่ยวกับตนเองครอบครัวจนกระทั่งไปถึงประเทศได้แล้ว ถ้าเราเริ่มต้นนะคะ เราอาจจะศึกษาเรื่องราวของตนเองก่อน ยกตัวอย่างเช่น อ่าชีวิตนักเรียนที่ผ่านมาในด้านต่างๆ ในด้านการเรียนงานอดิเรกสนใจความใฝ่ฝันในการประกอบอาชีพสถานที่ชอบเที่ยว หนังสือที่ชอบอ่านเกมที่ชอบเล่นเป็นต้นนะคะ ก็ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองนะคะ ซึ่ง อ่า ทำไมจึงต้องศึกษา เพราะว่าเราจะศึกษาไว้เพื่อเก็บเป็นประวัติของตนหรือ อ่า เพื่อที่จะได้รับรู้เรื่องราวอ่าแล้วก็รวบรวมหลักฐานต่างๆมา เช่น บันทึกของคุณพ่อ บันทึกของคุณแม่ คำบอกเล่าภาพถ่ายในช่วงเหตุการณ์ต่างๆ ภาพวิดีทัศน์ ของใช้ของเล่นที่เก็บไว้ แล้วก็นำมาวิเคราะห์สังเคราะห์จัดประเด็นในแต่ละเรื่องนะคะ แล้วก็เขียนประวัติศาสตร์ของนักเรียนที่ผ่านมา ถึงความสำเร็จความภาคภูมิใจ อ่า คุณพ่อคุณแม่ดีใจชื่นชมความมุ่งมั่นในอนาคตอันนี้นะคะ อันนี้คล้ายๆกับการเขียนไดอารี่ค่ะนักเรียน แต่เราก็อาจจะมี หลักฐานประกอบนะ ภาพถ่ายหรืออะไรต่างๆนะคะ พอหลังจากที่เราโตขึ้นเรากลับมาอ่านเนี่ย มันก็ทำให้เราเห็นความคิดของตัวเราเอง ตั้งแต่เด็กไปจนถึงอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ อ่า น่าสนใจนะคะ ยังไง ยังไงแล้วนักเรียนก็ลองเอาวิธีการทางประวัติศาสตร์เข้าไปใช้นะคะ หรือ อ่า นำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ เป็นเรื่องที่ บันทึกไว้นะคะ เพราะในสังคมสมัยใหม่การย้ายออกจากครอบครัวเกิดจากสาเหตุต่างๆมากมาย ไปเรียนต่อไปหางานทำการแต่งงาน หรือไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งการเขียนเรื่องราวของครอบครัวก็มีความจำเป็นค่ะ โดยมีการรวบรวมหลักฐานก็จะเป็นบันทึกของคนในครอบครัว คำบอกเล่าคำสัมภาษณ์ภาพถ่ายภาพวิทัศน์ ทั้งบุคคลและสถานที่ที่เกี่ยวกับครอบครัว เช่น บ้านอยู่ตรงไหนพื้นที่เพาะปลูกมีกี่เท่าไหร่ เมื่อได้ข้อมูลแล้วก็นำวิเคราะห์สังเคราะห์จัดเป็นประเด็น แล้วก็เรียบเรียงเป็นประวัติครอบครัวพร้อมใส่ภาพประกอบเพื่อให้เกิดความทรงจำเป็นครอบครัวอบอุ่นมีความรักความผูกพันตลอดไป อย่างเช่นคนจีนนะคะ เขาก็จะมีบันทึกครอบครัว แล้วก็นำมาอ่านในวันรำลึกถึงบรรพบุรุษนะคะทำให้เอ่อเกิดความพี่น้องเกิดความรักแล้วก็ผูกพันกันในวงตระกูลเนาะ อ่า อันที่สามคือเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นค่ะนักเรียน อ่า รู้นะคะ เรารู้มาแล้วว่าผืนแผ่นดินไทยมีประวัติความเป็นมายาวนานนะ แต่การพูดถึงท้องถิ่นที่เราเกิด การเจริญเติบโตศึกษาเล่าเรียนย่อมทำให้เกิดความรู้สึกผูกพันภาคภูมิใจบางทีเนี่ยเราอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดเลย แต่เราไม่เคยรู้เลยว่า สถานที่ที่เราอยู่เนี่ยมีประวัติศาสตร์มาเป็นความเป็นมาอย่างไร มีความสำคัญอย่างไร ทำไมพ่อแม่เราจึงมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่หรืออะไรต่างๆ มีบุคคลสำคัญที่เป็นผู้มีคุณูปการอะไรต่างๆในการ สร้างพื้นที่ในท้องถิ่นของเราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็ ถ้าเราได้ศึกษาแล้วก็รวบรวมหลักฐานอะไรต่างๆ ก็อาจจะทำก็จะทำให้เราเกิดความรักความผูกพันความภาคภูมิใจมากขึ้น แล้วก็สามารถกล่าวต่อบุคคลทั้งหลายได้ว่าเราเป็นคนท้องถิ่นนั้นอ่าในท้องถิ่นเรามีบุคคลสำคัญในระดับชาติด้วยนะในระดับภาคเรารู้จักดีก็เป็นญาติของเราด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ซึ่งการศึกษาเรื่องราวของท้องถิ่นเนี่ยก็สามารถทำได้โดยการ ไป ค้นหาหลักฐานเช่นประวัติการตั้งถิ่นฐานสภาพภูมิศาสตร์การเติบโตของท้องถิ่นสถานที่สำคัญผู้นำ และบุคคลสำคัญการคมนาคมผลิตผลสำคัญวัฒนธรรมประเพณีจำนวนประชากรการย้ายเข้าออกของประชากรในท้องถิ่นการเปลี่ยนแปลงสำคัญต่างๆในท้องถิ่นนะคะแล้วก็ศึกษาเรื่องราวต่างๆนะคะโดยศึกษาจากเอกสารทางราชการหนังสือพิมพ์ภาพถ่ายเก่าๆสัมภาษณ์บุคคลบันทึกที่มีผู้จดบันทึกไว้นะคะแล้วก็นำมาวิเคราะห์สังเคราะห์เรียบเรียงเป็นแหล่งข้อมูลนะคะ อ่า ขึ้นมานั่นเองนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะคะเราสามารถทำได้เลยนะคะอันที่สี่ค่ะก็ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญสำหรับชั้นมัธยมศึกษาของเราก็จะเป็นในสมัยรัตนโกสินทร์เนาะก็จะศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ที่น่าสนใจว่าควรค่าแก่การศึกษามากมาย โดยเราก็เลือกหัวข้อมานะคะแล้วก็เริ่มรวบรวมหลักฐานนะคะก็คือรวบรวมหลักฐานชั้นต้น อ่าก็คือแหล่งที่เราจะไปรวบรวมได้คือที่ไหนบ้างอ่าหอสมุดแห่งชาตินะคะ อ่าซึ่งมีเอกสารตัวเขียนในสมุดไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้าและก็เป็นที่เก็บหนังสือพิมพ์เก่าหรือจะไปหอจดหมายเหตุแห่งชาติก็จะมีเอกสารตัวเขียนตัวพิมพ์บนกระดาษฝรั่งตั้งแต่ต้นรัชกาลที่ห้ามาจนถึงปัจจุบันภาพถ่ายเก่าๆรวมทั้งโบราณสถานเช่นวัดพระราชวังโบราณ วัตถุในพิพิธภัณฑ์สถานประจำจังหวัดต่างๆเป็นต้นเองนะคะอันที่สองคือหลักฐานชั้นรองค่ะมีหนังสือประวัติศาสตร์ ที่เขียนขึ้นโดยอาศัยหลักฐานชั้นต้นเป็นอีกจำนวนมากก็สามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับเรื่องที่สนใจหรือเรื่องที่ศึกษาค้นคว้าได้นั่นเองนะคะ อ่า นี่ไงอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของการทำประวัติของตัวเอง portfolio นะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นลำดับของราชสกุลวงศ์ของ พระมหากษัตริย์ไทยของเรานะคะอันนี้ก็น่าสนใจหรือทำเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นชีวประวัติบุคคลสำคัญของโลกต่างๆนะคะ อ่าหรือเราอาจจะดูวีดิทัศน์ก็ได้นะคะนักเรียน อ่าเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนดูวีดิทัศน์นะคะอันนี้ก็ได้
ข้อมูลดีๆจาก YouTube นะคะ เป็นจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองค่ะ ในหลวงรัชกาลเก้าของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นประวัติบุคคลสำคัญของชาติของเรานั่นเองนะคะ ท่านมี พระราชกรณียกิจเยอะแยะมากมายที่ทำคุณประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเราเยอะมากเลย อันนี้เป็นหอจดหมายเหตุนะคะ อ่าคุณครูก็ขออนุญาตให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเกินเวลาในการ เรียนไปนะคะ ขออนุญาตเอาไว้เท่านี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของจดหมายหอจดหมายเหตุ นะคะ ถ้านักเรียนมีความสนใจสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้นะคะ อ่า ต่อไปอันนี้เป็นวิดีโอเกี่ยวกับ ในสมัยอดีตนะคะ มีคนมาถ่ายวิดีโอของคนสมัยโบราณไว้นะคะ ก็ทำให้เราสามารถศึกษาได้นั่นเองนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สื่อดีๆนะคะจาก YouTube นะคะ ซึ่งคุณครูก็ นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะกับนักเรียนนะคะ อ่านะคะ ก็คุณครูก็ขออนุญาตให้นักเรียนดูเพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะในเรื่องของการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งหลักฐานชนิดนี้เนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานชั้นต้นนะคะ ซึ่งก็ เราก็สามารถนำมาใช้ในในการเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ได้นั่นเองนะคะ อ่า ก็ นะคะอ่ะสำหรับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งคุณครูก็มีคำถามนะคะ อยากจะถามนักเรียนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนตอบคำถามของคุณครูด้วยนะคะ อ่า ถามว่านะคะ ถ้านักเรียนต้องการจะศึกษาเรื่องราวเหตุการณ์โดยอาศัยวิธีการ ประวัติศาสตร์ นักเรียนจะศึกษาเรื่องอะไรเพราะเหตุผลใด นะคะ ถ้านักเรียนต้องการจะศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ นักเรียนจะศึกษาเรื่องใดเพราะเหตุใด ค่ะ แล้วก็ขอให้นักเรียนตอบคำถามของครูในเฟซกลุ่มของเรานะคะ ถ้านักเรียนมีความสงสัยอะไรสามารถที่จะสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ในบางครั้งในการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ บางทีถ้าคุณครูพูดตกหล่นหรืออะไรคุณครูก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าเวลาเราอัดวิดีโอเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขคลิปได้นะคะ ยังไงแล้วสามารถสอบถาม ความสงสัยหรืออะไรต่างๆได้เสมอนะคะ อยู่อยู่ในเฟซกลุ่มของเรานะคะ คุณครูพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้คำตอบกับนักเรียนสำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนนะคะ แล้วก็ขอเรียนตอบคำถามคุณครูด้วยนะคะ ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ